เจ้า ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เป็นวันดีมากเลยครับวันอาทิตย์ที่ 18 เดือนธันวาคม 2565 ครับผมได้มีโอกาสมาพบกับคุณบอลหรือวิรยุทธ์ไมตรีนะครับวิรยุทธ์ก็รู้จักกันมาหลายปีแล้วล่ะแต่ว่าผมไม่นึกว่าเขาจะมีแนวคิดวิธีการที่จะตอบแทนผืนแผ่นดินบ้านเกิดคือบ้านวังไฮซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ใกล้นครพนมนะครับคุณวิรยุทธ์เกิดที่นี่เนาะ
ใช่ครับครับ
เรียนจบอะไรมาครับ
มัธยมผมจบที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ครับส่วนมหาวิทยาลัยนี้จบคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
จบแล้วก็อยู่ในวงการศิลปะ
ใช่ครับผมครับ
ก่อนที่จะมาทำงานใหญ่ข้างหลังผมเนี่ยได้ทำอะไรมาก่อนครับ
ครับ ผมก็ทำงานส่วนตัวครับทำพวกงานศิลปะแล้วก็เป็นมีแกลเลอรี่เล็กๆแล้วก็ทำร้านกาแฟครับผมครับก่อนหน้านี้ครับ
คิดยังไงถึงอยากจะกลับมาตอบแทนผืนแผ่นดินบ้านเกิดด้วยสิ่งปลูกสร้างที่มั่นคงถาวรในพระพุทธศาสนาอย่างนี้นะครับ
ผมคิดว่าเป็นการสร้างอาคารหลังนี้ครับนอกจากจะได้ถ่ายทอดกับความคิดแล้วก็ ในงานศิลปะครับต่างๆของอีสานที่เราอยากจะสื่อสารออกมาครับเป็นการสร้างบุคลากรด้วยครับบุคลากรที่น้องๆ ที่เรียนจบพวกศิลปะมาเนี่ยครับก็คือได้มาถ่ายทอดออกร่วมกันแล้วก็ เหมือนกับว่าเป็นห้องเรียนห้องศึกษาครับ
ทำไมต้องเป็นสิมทำไมไม่เป็นศาลาหรือไม่เป็นหอระฆัง
เพราะว่าในหมู่บ้านนี้ยังไม่มีครับอาจารย์ครับแล้วก็เวลาเราจะบวชเราต้องไปบวชกันที่อื่นครับผมครับเราก็เลยจำเป็นต้องสร้างอาคารหลังนี้ขึ้นมาครับผมครับ
แล้วช่างที่ มันก็ไม่ใช่ของเล็กๆเนาะช่าง
ครับผม
ไอ้เรื่องเงินทุนผมไม่ประหลาดใจนะเพราะว่ามีผู้ศรัทธาก็มาช่วยกันนานๆก็เสร็จเอง
ครับ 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 ครับ
แต่ว่าถ้ามีเงินแล้วไม่มีช่างที่มือถึงเนี่ย
ครับผม
คุณวอนเลือกช่างจากไหนที่จะมาทำช่วย
ในการสร้างอาคารหลังนี้ครับจะแบ่ง มันก็จะมีหลายช่างครับอย่างเช่นทีมช่างแรกก็คือจะเป็นช่างโครงสร้างครับช่างโครงสร้างช่างที่สองก็คือเมื่อเสร็จงานโครงสร้างทั้งหมดก็จะเป็นช่างศิลป์ครับช่างศิลป์ก็คือพวกผมที่จะเข้าก็คือพวกน้องๆที่จับมือกันเดินมาครับร่วมกันทำครับก็จะประกอบไปด้วยช่างปั้นช่างวาดช่างหล่อครับ ช่างต่างๆครับที่มาทำกับตัวเองแล้วก็ช่างแกะสลักไม้ครับผมครับ
นอกจาก ช่างต่างๆที่จะเตรียมมาไว้สำหรับ สร้างพระอุโบสถหรือสิมคนอีสานเรียกสิมคนภาคกลางเรียกว่าอุโบสถใหญ่กว่าพระอุโบสถนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
อันนี้สิมตรงนี้เนี่ยก็อยากจะ ขอแนวคิดว่า
ครับผม
ออกไอเดียยังไงวิธีการคิดยังไงที่อยากจะเห็นบอกว่าคิดถึงคนอีสานมาก
ครับผม
นำเรื่องราวหรือคติไงมาเป็นแนวคิดในการสร้าง
ครับผมสำหรับสิมหลังนี้นะครับก็คืออยู่ในสกุลสิมช่างพื้นบ้านครับผมครับช่างพื้นบ้านแล้วก็วิธีการออกแบบก่อสร้างเลยนะครับก็คือหลักๆเลยครับแรงบันดาลใจ ขออนุญาตครับแรงบันดาลใจโครงสร้างหลักๆรวมๆครับได้แรงบันดาลใจจาก วัดมโนภิรมย์ครับ วัดมโนภิรมย์จังหวัดมุกดาหารครับส่วนงานตกแต่งหรืออื่นๆนะครับก็คือศิลปกรรมจากวัดที่อยู่บริเวณรอบๆนะครับในนครพนมอย่างเช่นวัดพระธาตุท่าอุเทนบ้าง
อืม
พระธาตุพนมบ้างหรืออื่นๆที่เราได้รับทำการลงพื้นที่ศึกษาครับนำมาปรับปรุงใช้แล้วก็ปรุงแต่งขึ้นมาใหม่ให้เป็นมีเอกลักษณ์เฉพาะที่วัดบางไฮครับผมครับ
อื
ใช่ครับผมครับ
มครับ ดัง หน้าหรือหน้าปันหรือว่าข้างในลวดลายต่างๆเนี่ยคติความเชื่อมาจากพุทธศาสนาไหมหรือยังไง
ครับผม ครับผม ก็คือเรื่องเล่าภายในมาจากนิทานพื้นถิ่นครับอย่างเช่นนิทานเรื่องอุลังคนิทานหรือว่าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับซึ่งเป
อืม็
นนิทานที่พยายามเล่าถึงการกำเนิดบ้านเมืองในลุ่มแม่น้ำโขงของเราครับ
อืม
แล้วก็การเล่าเรื่องศาสนาในแบบพื้นบ้านครับว่าคนในพื้นถิ่นเราเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับศาสนายังไงครับแล้วก็เล่าเรื่องถึงพญานาคอะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม
ส่วนงาน ส่วนงานภายนอกครับก็จะเป็นลวดลายที่เล่าเรื่องคล้ายๆกันครับครับ แต่ว่าอาจจะมีการตัดตอนครับเพื่อให้มันกระชับแล้วก็มันมีพื้นที่เพียงนิดเดียวครับผมครับ
อืม อืมสิมวังไฮนี่ถึงแม้จะยังไม่เสร็จเรียบร้อยแต่มันก็น่าดูเนาะ
ครับผม
ผมดูข้างนอกข้างในมาแล้วน่าดูน่าชมมาก
ครับ
อนุญาตให้มาชมได้หรือยัง
สามารถมาชมได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่ามาก็สามารถ กราบเรียนเจ้าอาวาสกับแจ้งท่านเจ้าอาวาสแล้วท่านก็จะมาเปิดสิมให้เข้ามาชมครับผมครับทั้งภายนอกและภายในครับผมครับ
อืม จะมีไกด์ท้องถิ่นมาช่วยบรรยายเหมือนคุณบอลไหม
อันนี้อาจจะเป็นต้องเป็นเรื่องของชุมชนครับอาจจะเป็นอนาคตที่เราจะต้อง
อืม
ทำความเข้าใจกับชุมชนและให้ชุมชนได้สืบต่อสานต่อกันเองด้วยครับผมครับ
อืม
ใช่ครับ
งั้นถ้าในช่วงนี้ระยะ ท่านที่มาเที่ยวงานนครพนมไม่ว่านครพนมสกลนครนะครับถ้าหากว่าสนใจมาเที่ยวดูน้ำโขงมากราบพญาศรีสัตตนคราชมากราบพระธาตุพนมเสร็จแล้ว บ้านวังไฮนี่ก็ห่างจากนครพนมกี่กิโล
32 กิโลครับอาจารย์ครับ
32 กิโลขับรถไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็ท่านพิมพ์เข้าไปที่ Google Map เนาะ
ใช่ครับ
ว่าวัดบ้านวังไฮ
ใช่ครับผม
ก็จะมาถึงสิมแห่งนี้ถึงแม้มันจะเป็นสิมที่ยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยแต่ว่าไอเดียผมนะครับผมเคยออกไอเดียว่าอย่ามาดูเฉพาะงานแห่ดาวที่ท่าแร่แต่ต้องมาดูวิธีทำดาวด้วยตั้งแต่เริ่มต้นก็บอกกันไปพี่น้องท่าแร่ก็ เดือนหนึ่งก่อนจะมีงานเนี่ยตอนนี้เขาประดับไฟคนทั้งประเทศก็มาดูไฟท่าแร่ได้แล้ว สิมบ้านวังไฮก็เหมือนกันถ้าหากว่าอยากจะมองเห็นวิวัฒนาการของตัวเองเนาะ
ครับผม
ว่าเรามาดูตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงมันเสร็จนี่อาจจะภายในปี2ปีก็ได้
ครับผม ครับผม
ท่านก็จะได้มองเห็นสตอรี่เรื่องราวของชีวิตของท่านเองงั้นก็คุณบอลก็
ครับผม
ช่วยบอกเบอร์โทรหน่อยก็แล้วกันเนาะ
ครับผมครับ
เบอร์โทรอะไรครับ
ได้ครับ 093ครับ
093
470
4
0258ครับ
0258 นะครับโทรมาที่คุณบอลหรือวิรยุทธ์คุณก็จะได้ พาครอบครัวพาญาติพี่น้องมาถึงแม้ตอนนี้ก็มาจุดธูปจุดเทียนข้างนอกไหว้พระประธานเข้าวัด
ครับผม
ประตูวัดไม่เคยปิดนะครับเราก็จะเป็นสิริมงคลเอาขอบคุณคุณบอลมากนะครับอย่าลืมครับมานครพนมนอนนครพนม1คืนอายุยืน1ปีแต่ถ้ามากราบพระสิมวัดวังไฮกราบ1ครั้งคุณอายุยืน10ปีเลยคุณกราบ10ครั้งคุณอายุ100ปีไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตาย
ผมขอบพระคุณครับผม
เที่ยวกับท้าวไซ คำเลาะยิ่งเลาะยิ่งหล่อระเบ้อ ดิโป้ดิโป้เว้ย